มาค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อ
ครับพี่น้อง
มาค่ะมากินตำซั่วตำกุ้งตำกิ้ง
ลาบกินน้ำ
กินเบิด กินเบิดกับห่อ
ครับ
มาเด้อมาเด้อ
ครับ มาเด้อพี่น้อง
อาปากคนเก่งก็อาปาก
ครับ
อืม บ่กินก็ใส่ปากมัน แล้วพี่นั่งทางไหนบ้างบ้าง
นั่งนี่ก็ได้มา ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เอาเลย
ขออนุญาตทำรถเองไว้เด้อพี่น้องเลย
สิบบาท แหนม
มานั่งต้องบอก
เขาก็บ่กิน
เดี๋ยวน้องม่วนกินก่อนพี่น้อง
กินพร้อมกันไปได้ถึกด่าแบบนั้น
นี่ภาพว่ามา โอ้ย
ด่าบันเจ้าของชีวิต ปิ้งไก่บ้านเด้อพี่น้อง
รอ คนละโองค่ะ หมอหาง อ้วอ้ว คนละ
มันยากไก่ กินอะไรมา อันนี้ตำกุ้งสดแล้วพี่น้องค่ะ พอมากินแม่แม่จะเอาลูกให้
รถแม่ มาครับพี่น้อง มาแล้ว เอา นั่งน้ำนั่งน้ำกันอยู่นี่แหละ นี่ก็โบราณ มือว่าเป็นเหนียวเด้อพี่น้อง ครับ
ได้ไม่ถูกไร แซ่บอีกบ่ค่อย
ครับ
ร้านร้านคนเต็มคนเต็มร้านเลย
ร้านมันเย็นแซ่บ
เต็มร้านเลย
มึนแห้ง ตามไว้ ตามไว้เขาแหละพี่น้องเอ้ย
ขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้วเรียบร้อย พี่น้องเบิ่งสภาพคน <laughs> ขึ้นปุ๊บก็หลับปั๊บ ข่อยก็งงคือกัน งอแงนี่บ่อยากนอนติลูกหึ คนน้อยงอแงอยากนอนพี่น้องเอ้ย เอ้ยช่างเด้ หลับไปได้พี่น้อง เห็นไหม อากาศก็เย็นเย็นแม่เหือออกจะน้อยไปนะ คนขี่ห่อนมันใส่เสื้อแขนยาวด้วยพี่น้อง ใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อแจ็คเก็ต กินอิ่มแล้วก็เดินทางต่อเบิ่งคนน้อยนอนหลับสบายพี่น้อง คอยเฮ็ดบ่นอนให้เขาปูบ่นอนให้ก็บ่นอนได้ข้างหน้าพี่น้องอยากมานอนตักแม่ เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งคนน้อยนอน อื้อหือข้าวก็บ่กินพี่น้องตั้งแต่อากาศหนาวมานี่ข้าวก็บ่กินเด้อพี่น้องค่ะ อันมีพี่น้องเพราะว่าอันพ่อกับแม่กินข้าวลูกเต้าอัน อันบ่ได้กินบ่ได้บ่แม่นดอกข่อยกับผัวข่อยนะข่อยสิบอกให้ลูกข่อยมันบ่กินมันมักวนแบบนั้นมันหยิบกินของกินแบบนั้นเด้อพี่น้องบ่ได้มีหยังดอกเด้อ บ่แม่นข่อยบ่ป้อนข้าวป้อนน้ำข่อยสุดแต่ข่อยอยากให้ลูกข่อยกินมันบ่กินพี่น้องมันอยากวนพ่อวนแม่มันก็หยิบกินพ่อจะกินแล้วมันก็คายคือพี่น้องเห็นนั่นแหละคือพี่น้องว่าทำไมไม่แบ่งใส่ถ้วยใส่จานหาถ้วยหาบวงให้ ให้น้องตักกินเอง <laughs> พอนางบ่กินดอกค่ะมีแต่เทถิ่มเอาน้ำให้กินก็เทถิ่มเอาหยังให้กินก็เทถิ่มพี่น้อง เออบ่แม่นว่าเฮาบ่หาข้าวหาน้ำให้ลูกเฮากินเด้เนาะพ่อ
ครับ
เออ หาให้กินเบิดหั่นล่ะแต่นาง นางบ่กินพี่น้องแต่มื้ออยากกินน่ะบ่ได้ยากคือเห็นบ่เวลามันป้อนข้าวคันมื้ออยากกินน่ะอ้าปากใส่โลดอ้าปากลัดโลด ถ้ามื้ออยากนะพี่น้อง เออถ้วยจานน่ะมีเบิดของเด็กน้อยน่ะมันซื้อครบเบิดของลูกมันน่ะแต่ว่าโต๊ะนั่งน่ะของคุณทิพย์มีว่าอันของอันพี่ทิพย์ซื้อมาทำไมไม่ให้น้องมานั่งก็อยู่ระยอง มันอยู่ระยองพี่น้อง ถ้าสิสั่งซื้ออีกก็คือจังไงแล้วลูกก็ได้เออมันเกินความจำเป็นแล้วเนาะพี่น้องค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าบ๊ายบายแต่ว่ากินนมอยู่ค่ะ ถึงเขาบ่กินแต่กินนมเก่งพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ